ลืมลืมเปิด อันนี้สามคนนะครับ มีของ
ค่ะ ของยายปาน
ยายปานแล้วก็
แม่ม็อบ
แม่มอบ แล้วก็
อันนี้ของน้องเด่น
น้องเด่นนะครับอันนี้บ่าวถินเสียไปแจกให้น้องบอลเด้อไปแจกให้พอดีน้องบอลเสียไปแจกให้มีน้องเด่นแล้วก็แม่มอบแล้วก็
ค่ะ
น้อง
ยายปาน
ยายปานนะครับเสื้อผ้ามาจากคุณพี่ลิซ่าแล้วก็พี่ของป้าเล็กสกลนครนะครับเดี๋ยวบ่าวถินเสียไปแจกครับผมครับ
ค่ะ
โอเคครับอันนี้เอามา ได้ยังกิน
จบจุด
ต้มจืดกินแค่นั้นแหละ
เออ
ไปของไผ่มาเจ้าฮะ
ไปทองข่าวบักตาล
ของข้าวตาลอ่าเสื้อผ้า เอาไป
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับโอเคครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผมโอเคครับไปแล้วเมื่อแล้วนึกว่าเขามาแล้วนึกว่าแล้ว
ยังบอกมา
อ๋อโอเคโอเคจ้าจ้าอันนี้ก็มีแต่เสื้อผ้าใหม่เด้อ
ขอบคุณนะคะ
ครับผมโอเคครับโอเค เสื้อผ้า เอาไว้ให้มัน โอเคเด้อเอาเสื้อผ้าอันนี้อันนี้ก็เป็นพี่สาวของน้องเด่นเด้อเนี่ยเป็นพี่สาวอ่าเป็นพอดีเพิ่นเพิ่นหมดท่านมาน้องเด่นหมดท่านมาเพราะว่าน้องเด่นไปดำหน้าอยู่เนาะไปดำหน้าเพิ่นบอกโคกสีเพิ่นบอกอ๋อเจ้าของไปสายไปเลี้ยงควาย
เออ
อ๋อไปเลี้ยงควายบ่บ่ได้ไปน้ำเขา เนาะโอเคฝากให้เด่นเด้อโอเคไปแล้วเฮาเมื่อแล้วเฮ้ยโอเคเนาะ ไปเมื่อบ่ไอ้ติ๊กก็ไปบ่
เออ
ไอ้ติ๊กก็ไปอ๋อไอ้ติ๊กก็ไปไอ้เด่นไปสองคนบ่เหลือแต่เจ้าของผู้เดียวอ๋อไหนยังกินเฮ็ดยังกิน
เออ
นึ่งข้าว
เออ
บ่ได้นึ่ง ไหนกับข้าวอยู่ไสสะ
เออ
บ่มี
เออ
แน่สิกินข้าวตอนแรกกับหยังสะ <laughs> แล้วนี่เออ บ่กินบ่
มา
กินมาม่า กินมาม่า ว้ายบ่มีกับข้าวสิได้ยังกินสะมื้อนี้ โอเคนะครับวันนี้เอาเสื้อผ้ามาให้น้องเขานะอันนี้ก็พี่สาวของน้องเด่น ก็จะอยู่ด้วยกันสามพี่น้องครับผู้หญิงทั้งหมดเลยครับอันนี้ก็เป็นพี่สาวคนโตนะครับไม่ใช่คนโตหรอกแต่ว่าคนโตอยู่ในนี่แหละอยู่ในบ้านหลังนี้เนาะอ่าก็อยู่กับน้องเด่นนะครับน้องเด่นเนี่ยคือเป็นคนที่สองที่อยู่ในหลังเดียวกันนี่ครับมีแต่ผู้หญิงนะครับสามพี่น้องอยู่นี่เนาะน้องเด่นก็จะไปอันนี้ ดำนานะครับไปช่วยพี่สาวอยู่หมู่บ้านมามาบ้านน้องเด่นนะครับเด้อเนี่ยครับแต่ว่าเพิ่นไปอยู่เพิ่นไปดำนาอยู่ครับเนาะก็เลยฝากเสื้อผ้าไว้น้ำพี่สาว เพราะว่าสื่อในการภาษากับเพิ่นก็บ่ค่อยรู้เท่าใดเนาะโอเค คือบ่ดังไฟซะ ดังเด้อเฮ็ดกับข้าวโอเคเฮาเมื่อแล้วป้าเมื่อแล้วโอเคจ้า ป้า ไปจอบเบิ่งควายมาบ่ แล้วก็ ป้า
ลุงไม่เห็นว่านนี่
ฮะ
ลุงไม่เห็น
บ่
หมูโน่มันเห็น
แม้นหาควายไม่เห็น ถ้าเราไปหาหาควายมัน
มันนอน
เออมันนอนแล้วมันกินอิ่มแล้วก็นอนแล้ว ป้ากินคักเลยนมยังกินนะ
เราจะเปิดดูควายลาปากโอ
กีตาหมีเนี่ยน้องตาหมี
กินตาหมีบ่ อืม เดี๋ยวเอาเสื้อผ้ามาให้เหรอ
โอ้
ให้แล้ว
โอ
โห
คือยักษ์ให้แล้วใส่ย่อยบอก
้ โอ้ยไม่ทันเจออืม
ให้แล้วมันสูงหกนี่
เสื้อผ้ามาให้นะ อืมไม่ทันเจอเลย
อืม
เอาเสื้อผ้ามาให้มีของพี่ลิซ่าแล้วก็ของพี่
ให้มันง่ายบอก
เอ่อ อันนี้ป้าเล็กสกลนครนะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวขบคอมัน
อื่นชมพู่อื่น
เออ ป้ากินนมเก่งเดี๋ยวเนาะ
อืม
อ่า
อืม จ้าจ้าโอเคไปละจ้า นี่ ลุงถิ่นให้ ชุด สุดสวยเลย
พี่ทินพี่ทินมีมีผ้าไหมแบบว่าผ้าปูแบบ ผ้าปูแบบปูให้น้องหมานอนแล้วก็
ของน้องหมานอนบอกโอเคเดี๋ยวมือนาก่อน
อืม โอเคขอบคุณมากค่ะ
จ้าอันนี้ เอฟ ซี เอฟ ซี จาก ผู้ใดป้าเล็กแล้วก็พี่นิดแล้วก็พี่ต้อยจ๋านะครับฝากมาก็เลยแบ่งมาให้นะครับ
โอเคค่ะ
อ่า ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาเดี๋ยวเฮาหาเบิ่งคนเด้อเฮาหาอยู่ตอนนี้นะ
อืมเพราะว่า
พาปูให้น้องหมาจ้า
ทางนี้หาผ้าปูนะไม่เพียงพอนะพี่
จ้าพอน้องหมาหลายตัวเนาะจักตัว
ส่วน ตอนนี้น้องหมาเรามีห้าตัว
ห้าตัว
อืม
เออโอเค
แล้วก็ อาหารเม็ดน่ะเพิ่งมาเมื่อวานเมื่อซืนแล้วก็เพิ่งเปิดกระสอบนะ
อ๋ออาหารเม็ดเพิ่งมาเมื่อวาน อ่า
ยี่สิบกิโลกับที่คุ้มเอ็นซุ่มกุ้มมาคนรักเอามาส่งมาให้อะนะแบบ
อ๋อ
คือเขาช่วยแชร์ช่วยอะไรเขาก็ติดตามชีวิตทางนี้อยู่อะนะแต่ว่าจ้า
เออ เออสวยน่ารักด้วยนะ
ค่ะ
โอเค
โอเค
อันนี้ก็มีผ้าเดี๋ยวไอ้หาอยู่ผ้าห่มเดี๋ยวเบิ้งเด้อ มันมันเดี๋ยวหาเบิ้งอยู่นะไปเจอลืมเมื่อบ้านเบิ่งลืมเบิ้งอีกแล้ว
พี่จะ
เมื่อยามไหนนะลืมตลอด
อันถ้าเกิดว่า กลัวแต่พี่ลืมอะนะแบบ
นั่นแหละนั่นแหละเอาเลย
ลืม ไปไหมถ้าเกิดว่าพี่หาเจออะไร
บ่ เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้บอลเอาให้บ่แม่นอย่างนั้นผ้าห่มเนาะห้าวสิเตรียมให้ เอาไปไว้ข้างหลังแล้วฝนตกห้ามแล้วมาจากบ้านแล้ว จนเปื่อยหมดแล้วอยู่หลังอันตู้ตู้ตู้เครื่องซักผ้าตัวนั้นนะ
เปื่อยแปลว่ามันเน่า
เปื่อยหมดแล้วโอเคเดี๋ยวหาให้เดี๋ยวเมื่อหาแถวบ้านให้ โอ้เล่นเป็นเล่นเป็น เออเขาไปเล่นอยู่ไหม อันนี้มาให้ยายแซงเดี๋ยวผ้า
เกินไปเข้ากล้องกับยายแชร์
นะ ไม่เอา
เขาฝากมาให้
เออให้อยู่ดีมีแห้งเลย
วันวังเบิ่งตลอดนะเกิดเลย
จ้า
เจ็บจุกไข้ด้วยวางให้ขวางไปเมื่อหน้าโพดะ
ครับ ครับขอบคุณ
ให้มั่นให้ยืน
ขอบคุณครับแมนของ เอฟ ซี ของ เอฟ ซี มันให้เอามาแจกให้รัฐบาลเฮาแต่ว่ามันได้บ่ครบกะโอเคอย่าว่ากันนะว่าอย่าไปย่าง อันนั้นได้แววบ่ต้องเอาก็ได้ได้แววนะ เดี๋ยวมาเธอหน้าได้เธอหน้านี่ให้
ได้เลยได้แล้ว
เอ่อจัดให้สภาพของเพิ่น โอเคครับ ขอบคุณครับ เด้ออันนี้ก็ของพี่ลิซ่าของอ่า ป้าเล็กสกลนครนะครับ ขอบคุณนะครับ เด้อป้าเล็กครับ ผมขอบคุณครับ เออหน่อไม้หยังนี่นะ
มาทาง
โอ้คุณโนงามแท้
อืม
หน่อไม้พางนึงหน่อไม้ไหลนี่
มาทาง
บ่โอ้มันเลยงาม เอาเถอะเอาเสื้อผ้ามาให้ เอาให้มาแจก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เด้ออันนี้ เอฟ ซี จากป้าเล็กสกลนครครับ ให้เอามาแจกให้ชาวบ้านกวนบุญนะครับเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ครับเด้อขอให้ป้าเล็กสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ได้บุญได้กุศลครับ แล้วก็พี่ลิซ่านำนะครับ เด้อขอบคุณครับผม สวัสดีครับ เออไปใส่มาเมื่อนี้นะ
ไปคืนแห้งขาวบักงับงา
อ๋อไปดำหน้าไปผู้เดียวบ่
ไปเราแม่งับมา
อ๋อไปน้ำเดียวอ๋อโอเคครับ ไปแล้วเมื่อแล้วไปหลายคน พามาฝาก
เอามาแน่
ครับผม ครับผมโอเคครับ
ให้อยู่ดีไม่แห้งผ่านไปช้อยเดือกอะให้
ค่ะ ค่ะเนาะ
เจ็บไข้
อันนี้ก็เป็นทางของป้าเล็กสกลนคร มามาซอยเนาะกับนี่น้อยมีหลายกับแบ่งกันนี่เนาะโอเค
ให้อยู่ดีไม่แห้งผ่านมาช้อยก็ให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อให้หางไปมือหน้าเด้อให้มันได้เอามาใส่เพิ่งแน่ได้เทือแน่
ครับผม
เอฟซีสั่งกาไผ่
เนาะ
ก็ดีเออ
สิถ้าเป็นไม่ได้สร้างเฮือนให้แกแห่งนี้เนาะ
ห้ามพระช่างให้แน่อ๋อ
เนาะ ฟังพุ่นก็บ่สร้างเด้อเนาะไปดำหน้าหยุดแล้วทงก็บ่สร้างให้เดี๋ยวบ่เนาะ
มีช่างก็จะเราเขา ก็ได้จ้าหาช่างให้ค่อยเด้
เออนึกว่าค่อยบ่ทึกเลขเดี๋ยวนะเคยสร้างให้เดี๋ยว
ถึกเล็กก็มาช่างให้แน่หาผู้มาช่างให้แน่
เนาะ โอเค เดี๋ยวจะหาซอยกันนี่แหละเดี๋ยวซอยไปเอิ่มได้ยังกินมื้อนี้
ต้มหน่อไม้
อ๋อ
ฮะ
ขอบคุณเนาะน้ำไม้ไหลบ่
เออเขาไปต้มหน่อไม้
เอาคือบ่เห็นขาย
ขายอยู่ต้ม
มื้อนี้มื้อนี้นะ
เออเขาเอาเบิร์ดมื้อนี้
อ๋อ อ๋อ ขอบหมดโอเคขอบคุณจ้าสา
เด้ เจ็บอยู่ไข้ให้หาง
ธุ แมนครับ
แม่ได้ใส่ไป
อ่า ชา
ไปแน่
แมนครับ ขอให้พี่ลิซ่าป้าเล็ก ขอให้ได้บุญด้วยกุศลเด้อที่มอบสิ่งของมาให้นะครับ ถึงจะเป็นเล็กๆน้อยๆของซุมเจ้า แต่มันเป็นของใหญ่ของซุมคอยแล้วต้องใช้ต้องอย่างเนาะโอเคครับแหมครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม
มาได้มากินข้าว
ข้าว
หลาย
จ้า ของฝากจาก ป้าเล็กสกลนครครับอันนี้ก็มาให้น้องฝน จ้าจ้า